วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเก็บตัวอย่างน้ำมันหล่อลื่นแบบมีจุดเก็บก่อนเข้ากล่อง ขั้นตอนที่ 1 เตรียมอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลให้เรียบร้อย เตรียมขวดเก็บตัวอย่างขนาด 500 ml ประสานเจ้าหน้าที่เรือเพื่อให้เจ้าหน้าที่เดินเครื่องยนต์เรือประมาณ 30 นาทีก่อนเก็บตัวอย่าง เมื่อครบ 30 นาทีแล้วให้เจ้าหน้าที่เรือทำการเทน้ำมันทิ้งอย่างน้อย 2 ลิตร ทำการเก็บตัวอย่างใส่ขวดตัวอย่างอย่างน้อย 500 ml เมื่อครบตามปริมาณที่ต้องการแล้วให้รีบปิดฝาให้สนิท เพื่อป้องกันความชื้นที่จะเข้าในขวดตัวอย่าง ทำการติดฉลากบนขวดตัวอย่างใส่ข้อมูลให้ครบถ้วน ซึ่งข้อมูลจะเป็นดังนี้ ต่อไปจะเป็นวิธีการเก็บน้ำมันหล่อลื่นแบบไม่มีจุดเก็บถาวร ประสานเจ้าหน้าที่เรือเพื่อให้เจ้าหน้าที่เดินเครื่องยนต์เรือประมาณ 30 นาทีก่อนเก็บตัวอย่าง เมื่อครบ 30 นาทีแล้วให้เจ้าหน้าที่เรือทำการเทน้ำมันทิ้งอย่างน้อย 2 ลิตร เจ้าหน้าที่สามารถเก็บตัวอย่างน้ำมันหล่อลื่นที่จุดเช็คน้ำมันหล่อ หรือจุดเติมน้ำมันหล่อ และเมื่อมีการนำส่งตัวอย่างครั้งต่อไป ควรเก็บที่จุดเดิมเป็นประจำ ติดฉลากให้เรียบร้อยใส่ข้อมูลให้ครบถ้วน และรีบนำส่งแผนกวิเคราะห์และทดสอบ กองเชื้อเพลิงกรมพลาธิการทหารเรือ เจ้าหน้าที่แผนกวิเคราะห์และทดสอบจะทำการตรวจสอบฉลากน้ำมัน พร้อมใบบันทึกข้อความว่าถูกต้องมีข้อมูลครบถ้วนหรือไม่ เมื่อข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้วจะให้ทางเจ้าหน้าที่เรือดำเนินการสแกนไลน์แอดของทางแผนกเพื่อติดตามผลการวิเคราะห์น้ำมัน แผนกวิเคราะห์และทดสอบ กองเชื้อเพลิง กรมพลาธิการทหารเรือ ยินดีให้บริการ